ครับสวัสดีแฟนๆช่องสเต็ปปะทะโต๊ะนะครับวันนี้คลิปเน้นๆ7ทีมมาแล้วนะครับคลิปเน้นๆประจำวันพุธนะครับที่2ตุลาคมนะครับวันนี้หลากหลายครับทั้งฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่ทุกคนถามหานะแล้วก็ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรวมถึงมีฟุตบอลบราซิลมาแจกกันด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราได้นะครับแต่ถ้า7คู่วันนี้เนี่ยยังไม่สาแก่ใจยังไม่พอใจกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มไปรับทีเด็ดแบบเพิ่มเติมได้แบบ VIP นะครับคลิกลิงก์ได้เลยตรงคอมเมนต์ข้างล่างที่ปักหมุดไว้นะครับเข้าไปใน LINE แอดเนี่ยมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเพียบนะครับแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมรวมถึงมีเพื่อนร่วมสมาชิกร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันแล้วก็ VIP ในนั้นเนี่ยถือว่าแม่นมากๆนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเข้ากลุ่มไปเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเอาส่วนวันนี้ครับ7คู่ไม่เสียเวลานะครับเชื่อว่าช่องเราเนี่ยพาไปเฮมากกว่าพาไปเสียตังค์อยู่แล้วนะครับก็ยังอยู่ในทิศทางบวกนะครับวันนี้คู่แรกไปที่เกมใหญ่ครับแฟนๆหงแดงรอติดตามแน่นอนลิเวอร์พูลครับจะเจอกับโบโลญญาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งก็เตะเวลาตี 2แน่นอนลิเวอร์พูลกำลังฟอร์มดีนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกก็สามารถชนะวูฟได้ตอนนี้เป็นจ่าฝูงแล้วด้วยส่วนโบโลญญาก็ฟอร์มเรียกได้ว่ากลางๆนะครับซึ่งถ้ามาดูตารางคะแนนครับ ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลถือว่าอยู่ที่7นะครับ1นัดมี3แต้มด้วยการชนะเอซีมิลาน 3-1 ส่วนทางฝั่งโบโลญญาครับอยู่อันดับ18นะครับ1นัดมีแต้มเดียวด้วยการที่เสมอกับชัคตาร์โดเนต 0-0 นะครับโบโลญญาตอนนี้ต้องยอมรับว่าพอเปลี่ยนกุนซือแล้วมีดีแค่เกมรับนะครับเกมรุกเนี่ยไม่มานะครับเพราะนั้นตารางคะแนนลิเวอร์พูลดูดีกว่าส่วนถ้าดูฟอร์ม5นัดหลังสุดครับเรียกได้ว่าถ้านับในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับทางลิเวอร์พูลชนะมา4เกมรวดนัดที่แล้วชนะวูฟอย่างที่บอก 2-1 ก่อนหน้านั้นชนะเวสต์แฮมมีชนะทีมอย่างบอร์นมัธแล้วก็มีชนะเอซีมิลานในถ้วยนี้นะเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลกำลังยอดเยี่ยมส่วนโบโลญญาเนี่ยหนักเสมอนะครับชนะเกมเดียวแล้วก็เสมอถึง4จาก5นัดหลังสุดนัดที่แล้วเนี่ยเสมอกับอตาลันต้า 1-1 นะครับแบบที่เรียกได้ว่าเกือบจะแพ้ก่อนหน้านั้นมีชนะมอนซ่า 2-1 เพราะนั้นถ้าเจอทีมอ่อนๆเนี่ยโบโลญญายังมาได้แต่ว่าถ้าเจอทีมแข็งเชื่อโบโลญญาอาจจะเหนื่อยแต่ก็ยังมีดีที่เกมรับนะครับเพราะนั้นฟอร์มโดยภาพรวมต้องบอกว่า5นัดหลังสุดลิเวอร์พูลดีกว่าแบบชัดๆนะครับส่วนถ้ามาดู head to head นะครับคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมด2ครั้งนะครับปี 2021 ก็คือ3ปีที่แล้วลิเวอร์พูลชนะทั้ง2เกมเลยนะครับแต่เป็นการอุ่นเครื่องนะชนะ 1-0 แล้วก็ชนะ 2-0 เพราะนั้นโบโลญญาค่อนข้างยังเป็นรองนะครับส่วนถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยก็ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับไม่มีแค่ฮาเวียร์เลียดนะครับที่เจ็บต้องพักยาวอยู่แล้วแล้วก็ดิโอโกโชต้าที่ต้องเช็คฟิตนะครับที่เหลืออยู่ครบนะครับส่วนทางฝั่งโบโลญญาครับไม่มีทางด้านลูอิสเฟอร์กูสันแล้วก็ไม่มีทางทอมัสโซโปเบกาซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่ตัวหลักอะไรนะครับดังนั้นผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับประกอบไปด้วยของลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นทางด้านกองหน้าอย่างดิโอโกโชต้าอาจจะลงได้นะครับต้องดูว่าทางด้านอาร์เนอร์สล็อตจะตัดสินใจยังไงถ้าไม่ได้ก็จะเป็นดาวิดนูเนสตัวรุกมีลูเบนทางด้านลุยดีอาร์ตนะครับโมซาร่าแล้วก็โดมินิกโซบอสไลกองกลางมีกาเวนแบชกับแม็กอลิสเตอร์เป็นตัวยืนพื้นเลยนะครับตัวกองหลังยังมีโกนาเต้กับทางด้านฟานไดประตูยังเป็นอาริซงนะครับส่วนทางฝั่งโบโลญญาครับก็ประกอบไปด้วยกองหน้าเนี่ยเป็นทางด้านคาสโตนะครับด้านซ้ายเป็นแดนเอนดอยทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ด้านขวาเป็นริคาโดโอโซลินีกองกลางมีเลโมฟอยเลอร์กับอาร์บิเชอร์นะครับรวมถึงฟาเบียนนะครับแนวรับเนี่ยบีบูเคมานะครับ ซึ่งก็ดูแล้วเกรดลิเวอร์พูลดีกว่าแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแต่ก็ตามเนี่ยโอ้โหวันนี้ถือว่าทีมหงแดงเหนือกว่าแบบบานเบอะเหนือกว่า2ชั้นยิง 2-0 ยิง 2 ลูกยังเชียร์ฟรีผมขอซื้อเกมรับโบโลญญาครับเข้าใจว่าลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์ได้ดุดันแต่ว่าบอลยุคอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยยิ่งถ้านำจะรีบปิดเกมนะครับอาจจะไม่ชนะขาดถึง3ลูกคู่นี้ขอเชียร์โบโลญญาครับฟันธงน่าจะยิงกันเยอะด้วยฟันธงลิเวอร์พูลชนะแค่ 2-1 ยิงกันสูงแล้วก็เชื่อว่าโบโลญญาน่าจะแพ้ไม่ถึง2ประตูคู่นี้ขอส่วนเชียร์โบโลญญานะครับส่วนคู่2นะครับ ไปดูที่เกมระหว่างแอสตันวิลล่าเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้เตะเวลาตี 2เหมือนกันแน่นอนวิลล่าก็มาเล่นถ้วยนี้ในรอบหลายปีเลยนะครับส่วนบาเยิร์นเนี่ยก็กำลังไร้เทียมทานอย่างนัดที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ชนะเลเวอร์แต่ก็เรียกได้ว่ากดซะจนเลเวอร์เนี่ยต้องเล่นเกมรับอย่างเดียวเลยนะครับส่วนถ้าดูตารางคะแนนเนี่ยตอนนี้คือวิลล่าเนี่ยอยู่อันดับที่4นะครับ1นัดเนี่ยมี เรียกได้ว่า3แต้มเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งบาเยิร์นเนี่ยอยู่อันดับ1เลยนะครับ1นัดเนี่ยมี3แต้มเหมือนกันแต่ว่าผลต่างเนี่ยคือบวก7เพราะว่ายิงไป9เสีย2นะครับแล้วก็นัดแรกเนี่ยถล่มซาเกร็บมาถึง 9-2 เพราะฉะนั้นตารางคะแนนเนี่ยทางฝั่งบาเยิร์นเนี่ยดูดีกว่านะครับส่วนถ้าว่ากันในเรื่องฟอร์ม5เกมหลังสุดครับ ทางฝั่ง แอสตันวิลล่าเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะชนะมา4เกมเสมอเกมเดียวคือเกมเสมออิปสวิชนัดที่แล้วในพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านั้นชนะวีคอมนะครับในบอลถ้วยแล้วก็มีชนะวูฟ 3-1 รวมถึงมีชนะยังบอยในเรียกได้ว่าถ้วยนี้แหละนะครับ 3-0 เพราะนั้นก็เรียกได้ว่าวิลล่าเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับส่วนทางฝั่งบาเยิร์นก็ชนะมา4เสมอ1เหมือนกันนะครับในฟอร์มหลัง5เกมเพราะว่านัดที่แล้วเสมอเลเวอร์อย่างที่บอกก่อนหน้านั้นมีชนะแวเดอร์เบเมน 5-0 มีถล่มซาเก็บ 9-2 แล้วก็มีชนะโฮไซคิว 6-1 เพราะนั้นบาเยิร์นเนี่ยเกมลุกกำลังมากำลังติดเครื่องนะครับฟอร์มโดยช่วงหลังต้องบอกว่าดีพอๆกันแต่บาเยิร์นเนี่ยถือว่าโหดกว่านิดหน่อยเรื่องของการยิงประตูนะครับส่วนคู่นี้ถ้ามาดู head to head นะครับ เรียกได้ว่าเคยเจอกันมาครั้งเดียวปี 1982 โคตรโคตรนานนะครับเรียกได้ว่าพูดตามตรงคือผมยังไม่เกิดเลยเกมนั้นวิลล่าเนี่ยชนะบาเยิร์น 1-0 นะครับแต่ก็ เป็นการที่เรียกได้ว่าเจอกันครั้งเดียวนะครับส่วนถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าไม่มีทางด้านบูบาก้ากามาล่าครับไม่มีจอห์นแม็กกินเนี่ยกระทบแน่นอนแล้วก็แมตตี้แคทต้องเช็คฟิตเพราะนั้นวิลล่าเดี๋ยวสภาพทีมอาจจะยวบไปหน่อยตรงที่ไม่มีแม็กกินนะครับส่วนบาเยิร์นเนี่ยก็ไม่มีสตานิซิตนะครับกองหลังสำรองแล้วก็ไม่มีทางด้านฮิโรกิอิโตะซึ่งก็ไม่กระทบนะครับดังนั้นเชื่อวิลล่าเนี่ยน่าจะจัดเต็มครับประกอบไปด้วยกองหน้าเป็นโอลิวัตกินนะครับตัวรุกมีมอร์แกนโรเจอร์เลออนไบดี้แล้วก็จาคอบแรมซี่กองกลางมีเทเลมันกับโอนาน่านะครับส่วนทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับประกอบไปด้วยกองหน้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับตัวรุกมีจามามูเซล่ามีซัตนาบี้แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่กองกลางมีคิมมิชกับพาฟโลวิชนะครับแนวรับมีคิมมินแจกับดาโยอุปาเมกาโน่นะครับก็เรียกได้ว่า บาเยิร์นเนี่ยคุณภาพทีมดีกว่าถึงแม้ว่านี้จะมาเยือนนะครับดังนั้นเงื่อนไขคือบาเยิร์นเหนือกว่า 0.75 ให้เชียร์บาเยิร์นเลยครับถึงแม้วิลล่าจะแกร่งในบ้านแต่แสดงให้เห็นมาแล้วว่าอย่างซีซั่นที่แล้วไปลุยระดับยุโรปเนี่ยยังมีจุดบกพร่องนะครับโดยเฉพาะเกมรับและบาเยิร์นน่าจะเคี่ยวกว่ารวมถึงตัวรุกที่กำลังมั่นใจนะครับถึงแม้มาเยือนแต่น่าจะรูปเกมเหนือกว่าแล้วก็เบียดชนะทางด้านวิลล่าได้ดีไม่ดีน่าจะยิงขาดด้วยเพราะว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะนะครับคู่นี้สกอร์สูงชัวร์สุดน่าจะมีมากกว่า3ลูกถึง4ลูกนะครับแล้วก็ให้เชียร์บาเยิร์นครับน่าจะเบียดชนะหรือชนะขาดได้เลยที่ 3-1 นะครับให้เชียร์บาเยิร์นนะครับส่วนคู่3นะครับ ไปดูที่เกมระหว่างลีลกับเรอัลมาดริดครับคู่นี้เตะเวลาตี 2เหมือนเดิมนะครับซึ่งก็แน่นอนลีลอาจจะเล่นในบ้านแกร่งแต่พอเวลาเจอมาดริดซึ่งก็เป็นทีมที่ค่อนข้างมีความแน่นอนแล้วก็ถ้วยนี้เขาเล่นเก่งอยู่แล้วก็เรียกได้ว่าลีลเจองานหนักนะครับโดยถ้าดูตามตารางคะแนนครับ ทางด้านลีลเนี่ยปัจจุบันนะครับอยู่อันดับที่ เรียกได้ว่าโซนล่างเลยนะครับอันดับที่30จากทั้งหมด36ทีมเล่นไป1เกมแล้วก็แพ้นะครับด้วยการแพ้ลิสบอน 0-2 นะครับส่วนทางฝั่งมาดริดอยู่อันดับ9นะครับเล่นไป1นัดมี3แต้มก็จริงแต่เบียดชนะทางด้านสตุตการ์ดได้แค่ 3-1 นะครับอันดับก็เลยยังไม่ได้ดีมากสำหรับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งถ้าว่าเรื่องฟอร์มช่วงหลังรวมทุกรายการนะครับทางฝั่งลีลเนี่ยก็ชนะ1เสมอ1แพ้ถึง3นัดที่แล้วเนี่ยชนะเลออาฟ 3-1 ก็จริงก่อนหน้านั้นมีเสมอกับสตาร์บุก 3-3 นะครับเพราะฉะนั้นลีลยังมีปัญหาตรงเกมรับส่วนมาดริดนะครับชนะ4จาก5นัดหลังสุดนัดที่แล้วเนี่ยเสมอแอตมาดริดแบบน่าชนะมากๆนะครับโดนยิงช่วงนาทีบาปท้ายเกมเลยก็เลยเสมอก่อนหน้านั้นมีชนะทางด้านอาราเบส 3-2 มีชนะเอสปันยอน 4-1 แล้วก็มีชนะสตุตการ์ดในถ้วยนี้แหละ 3-1 เพราะนั้นมาดริดแต่เกมรุกดีนะครับปีนี้เนี่ยแต่เกมรับอาจจะรั่วเพราะว่าโยนอย่างทีมอาราเบสเนี่ยยิงไป2ลูกนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะยิงกันเยอะนะครับโดยถ้าดูฟอร์มดูช่วงหลังก็ต้องบอกว่ามาดริดดีกว่านะครับแต่ถ้ามาดูเรื่องของ head to head นะครับคู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าช่วงหลังไม่เคยเจอกันเลยนะครับดังนั้น head to head เนี่ยไม่มีให้ชี้วัดนะครับส่วนถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยลีลไม่มีอังเคลโกเมสนะครับที่โดนใบแดงนะครับติดโทษแบนส่วนทางด้านเอธานเอ็มบัปเป้น้องชายของคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็เจ็บนะครับโซเมลอุมติตี้ก็เจ็บอิสไมลี่นักเตะบราซิลก็เจ็บเพราะนั้นลีลเนี่ยตัวเจ็บเพียบส่วนมาดริดเนี่ยไม่มีกุ๊กตัวนะครับตรงนี้กระทบอาจต้องใช้ลูนินนะครับตัวรุกบาฮิมดีอาร์ก็เจ็บไปนานแล้วส่วนเอ็มบัปเป้ต้องเช็คฟิตนะครับเพราะนั้นผู้เล่นที่คาดว่าจะลงของลีลนะครับประกอบไปด้วย ทางฝั่ง เรียกได้ว่าชุดเดิมเป็นหลักนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นทางโจนาธานเดวิดนะครับตัวรุกมีเซโกวาครับนักเตะ ทางด้านทีมที่เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างโคโซโวนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยก็เป็นชุดเดิมครับประกอบไปด้วยกองกลางอย่างทางด้านอันเดโกเมสนะครับอดีตแข้งเอเวอร์ตันแล้วก็แนวรับนี่เป็นเอ็กซันโดแล้วก็เป็นทางด้านเดียกิเต้นะครับส่วนทางฝั่ง ทีมอย่างมาดริดนะครับก็น่าจัดเต็มลงนะครับจากนัดที่แล้วเลยนะครับกองหน้าประกอบไปด้วยวินิซิอุสจับคู่กับโรดิโก้หน้าต่ำเนี่ยเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับกองกลางเนี่ยมีชูอาเมนี่มีลูก้าโมดิชแล้วก็เฟเดบาลเบเด้แนวรับมีลูดิเกอร์กับเมลิเตานะครับจับคู่กันกำลังลงตัวเพราะนั้นวันนี้เนี่ย เกรดชื่อชั้นเนี่ยมาดริดดูดีกว่านะครับถึงแม้วันนี้ต้องมาเยือนก็ตามและฟอร์มโดยช่วงหลังก็ดีกว่าลีลอาจจะเล่นในบ้านดีแต่ลูโดต้านมาดริดไม่อยู่นะครับเชื่อว่ามาดริดเนี่ยคุณภาพทีมดีกว่าน่าจะครองเกมบุกและน่าจะบดจนเบียดชนะได้คู่นี้เนี่ยเรอัลมาดริดเหนือกว่า1ช่วงตัวยืนพื้นว่ามาดริดน่าชนะ1ประตูแน่ๆนะครับให้เชียร์มาดริดน่าจะลุ้นง่ายกว่าให้ลีลมีแต้มครับเพราะว่าด้วยความเก่าของตัวรุกเนี่ยยิ่งถ้ามาดริดนำเร็วจะใช้พวกวินิซิอุสพวกทางด้านโรดิโก้สวนกลับก็น่าจะชนะขาดได้คู่นี้ฟันธงมาดริดชนะ 2-0 นะครับและน่าจะสกอร์ต่ำด้วยเพราะว่าเชื่อว่าลีลยิงไม่ได้นะครับเชื่อว่ายิงกันน้อยและก็ให้เชียร์เรอัลมาดริดนะครับส่วนคู่ที่4นะครับ ไปดูเกมระหว่างทางด้านเบนฟิก้าเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับคู่นี้เนี่ยเตะเวลาตี 2ตรงนะครับยังอยู่ที่แชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งก็แน่นอนนะครับเบนฟิก้าทีมที่แกร่งในบ้านอยู่แล้วนะครับส่วนแอตมาดริดเนี่ยถ้าในบ้านเนี่ยพอเชียร์ได้เป็นทีมแพ้ยากแต่ว่านอกบ้านก็ทรงๆสุดๆนะครับส่วนใหญ่จะเสมอด้วยซ้ำสำหรับแอตมาดริดเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยสูสีนะครับใครที่มองว่าแอตมาดริดเหนือกว่าแบบแบเบอร์เนี่ยไม่ง่ายนะครับโดยดูตามตารางคะแนนครับเบนฟิก้าเนี่ยอยู่อันดับที่11นะครับเกมแรกก็ได้3แต้มมาด้วยการชนะทางด้านเซเวนาสเวดด้าครับทีมแกร่งจากเซอร์เบียมา 2-1 ไปเล่นนอกบ้านด้วยและชนะได้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับส่วนแอตมาดริดเนี่ยเกมแรกก็ชนะแต่เป็นการเบียดชนะไลป์ซิกแบบเฉียดฉิว 2-1 เกือบเสมอเลยด้วยซ้ำนะครับมาดูประตูท้ายเกมเพราะฉะนั้นแอตมาดริดเนี่ยยังไม่ได้เกมรุกดีนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนตารางคะแนนเนี่ยก็อันดับเป็นรองส่วนถ้าดูกันเรื่องฟอร์ม5เกมหลังสุดครับ ทางด้านเบนฟิก้าเนี่ยชนะ4เสมอ1เรียกว่าช่วงหลังไร้เทียมทานเลยนะครับสามารถชนะกีวิสเต้ได้ 5-1 ในลีกล่าสุดนะครับส่วนแอตมาดริดเนี่ย5เกมหลังสุดชนะ3แล้วก็เสมอ2อาจจะแพ้ยากแต่ก็มีสะดุดเสมอคือเสมอแล้วมาดริดอันนี้เข้าใจได้เพราะเป็นแมตช์ใหญ่ส่วนก่อนหน้านั้นก็มีเสมอลาโยบายากาโน่ 1-1 เพราะนั้นก็เกมรุกก็ถือว่าฝืดหน่อยสำหรับทีมตราหมีนะครับซึ่งถ้ามาดู head to head นะครับคู่นี้เนี่ย เคยเจอกันมาเรียกได้ว่า3ครั้งนะครับแอตมาดริดชนะ2แล้วก็เบนฟิก้าชนะ1เพราะนั้นก็เรียกได้ว่าเบนฟิก้าไม่ได้เป็นรองซะทีเดียวนะครับเจอล่าสุด 2015 ก็คือ9ปีที่แล้วเนี่ยที่บ้านเบนฟิก้าแพ้ 1-2 ส่วนที่บ้านแอตมาดริดเบนฟิก้าบุกชนะ 2-1 เพราะนั้นก็ head to head เรียกได้ว่าสลับกันเลยนะครับซึ่งถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยทางด้านเบนฟิก้าไม่มีทางเรนาโตซานเชสนะครับเจ็บซึ่งไม่กระทบส่วนทางด้านอาซูเนสนะครับแล้วก็เอเล็กซานเดอร์บาร์เนี่ยแบ็กเดนมาร์กต้องเช็คฟิตนะครับส่วนแอตเลติโกมาดริดไม่มีเซซ่าอาร์ติสเกตานะครับกองหลังตัวเก่าดังนั้นเบนฟิก้าก็น่าจะจัดเต็มชุดเดิมนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับประกอบไปด้วยทางด้านตัวรุกมีอังเคลดิมาเรียตัวเก่านะครับหน้าเป้าเป็นพาฟลีดิสตัวรุกมีอักเตโคกูนักเตะตุรกีกองกลางมีเออร์กุลคอกชูนะครับมีเฟอร์เรนติโนลุยแล้วก็มีทางด้านอาซูเนตนะครับเซนเตอร์ยังเป็นโอตาเมนดี้กับอันโตนิโอซินวานะครับส่วนทางฝั่งแอตมาดริดนะครับประกอบไปด้วย กองหน้าครับอเล็กซานเดอร์โซลอตกับฮูเลียนอัลบาเรสนะครับอดีตนักเตะแมนซิตี้กองกลางมีคอนเนอร์กาลาเกอร์มีอองตวนกิสมันแล้วก็มีโรดริโกเดอปอลกองหลังมีเลอร์น็อกมองมีโฮเซ่ฮิมิเนสแล้วก็มีไลนาโดมันดาวานะครับประตูเป็นยานโอบลักเพราะนั้นคุณภาพทีมถือว่าแอตมาดริดอาจจะชื่อชั้นนักเตะดีกว่าขี่นิดๆแต่ฟอร์มในบ้านเบนฟิก้าก็ต้องยอมรับว่าไม่กลัวใครแล้วก็แพ้ยากนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ย เงื่อนไขเป็นแอตมาดริดบุกมาเหนือกว่า 0.25 แบบนิดๆหน่อยๆจุ๋มจิ๋มแบบนี้คือก็ต่อแค่ว่าความเป็นชื่อทีมแต่ดูแล้วเบนฟิก้าไม่ได้เป็นรองนะครับคู่นี้สวยสุดคือสกอร์ต่ำเพราะเชื่อว่าเกมตึงๆแล้วก็ยื้อกันเล่นอย่างระมัดระวังแน่นอนเบนฟิก้าคงไม่อยากแพ้ในบ้านส่วนแอตมาดริดก็ไม่บุกอยู่แล้วดังนั้นสกอร์ต่ำชัวร์สุดส่วนถ้าให้เลือกเชียร์เนี่ยขอเสียวนเชียร์เบนฟิก้าครับเชื่อว่าจบ 1-1 แล้วก็แอตมาดริดจะไม่ชนะให้เชียร์สกอร์ต่ำและเชียร์เบนฟิก้านะครับนี่คือ4คู่ในแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ที่คัดมาฝากให้แบบพิเศษพิเศษนะครับส่วนคู่5เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปดูฟุตบอลทางด้านเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับเกมระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับสวอนซีนะคู่นี้เตะเวลา 1:45 ซึ่งก็แน่นอนนะครับถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยเชฟยูดูดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่ในอันดับที่6นะครับ7นัดมี13แต้มแถมก่อนหน้านี้มีโดนตัดแต้มด้วยนะครับไม่งั้นน่าจะมีอีก2คะแนนก็คืออยู่อันดับที่3ได้เลยนะครับเผลอๆอยู่อันดับ2ด้วยซ้ำแต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับ6นะครับส่วนทางด้านสวอนซีอยู่อันดับ9นะครับ7นัดเพิ่งมี11แต้มเพราะนั้นก็แต้มเนี่ยห่างกันอยู่2คะแนนนะครับโดยถ้าว่าเรื่องฟอร์มหลังครับเชฟยูชนะมา3เสมอ2ไม่แพ้ใครตลอด5เกมถือว่ากำลังเล่นดีนะครับส่วนสวอนซีเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1เพราะนั้นก็สวอนซีจะฟอร์ม drop กว่าโดยเชฟยูนัดก่อนหน้านี้ก็มีเสมอกับพอร์ตสมัธ 0-0 แล้วก็มีชนะทางด้านดาร์บี้ 1-0 เชฟยูเนี่ยเป็นทีมจอมเฉือนนะครับอาจจะยิงไม่เยอะแต่ก็ยิงแค่เบียดชนะและได้3แต้มบ่อยๆส่วนสวอนซีเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยเสมอกับบริสตอล 1-1 แล้วก็มีแพ้ทางด้านมีชนะทางด้านโคเวนที่ 2-1 เพราะนั้นก็ ฟอร์มอาจจะยังไม่แน่นอนเพราะก่อนหน้านั้นก็มีแพ้เวสต์บอม 0-1 นะครับไปเยือนเนี่ยยังมีหลุดสำหรับสวอนซีนะครับเพราะนั้นตารางคะแนนก็ต้องบอกว่า เป็นฝั่งเชฟยูดีกว่าฟอร์มหลังก็เชฟยูดีกว่านะครับส่วนถ้าดู head to head เนี่ยคู่นี้เจอกันมา5ครั้งเชฟยูชนะ3และ3ครั้งหลังสุดที่เจอกันเชฟยูชนะหมดนะครับดังนั้น head to head เนี่ยเชฟยูดูดีกว่าส่วนถ้ามาดูความพร้อมนะครับเกมนี้เนี่ยเชฟยูไม่มีทางด้านแจ็คโรบินสันนะครับแนวรับคนเดียวที่เหลืออยู่ครบส่วนสวอนซีเนี่ยไม่มีทางด้านกินเนลลี่กับทางด้านฟิชเชอร์นะครับเพราะนั้นก็ทั้ง2ทีมถือว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนักเตะเจ็บโดยทางด้านเชฟยูเนี่ยมีคีเฟอร์โมนะครับกองหน้าทีมชาติเวลเล่นหน้าเป้าตัวลุกในเพียงด้านวิดูซูซ่านะครับมีทางด้านลักซักยี่นะแล้วก็มีเบนฮาร์เมอร์นะครับเล่นกองกลางแนวรับยังมีอาเมดฮอสซิตที่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาแล้วกับเชฟยูนะครับส่วนสวอนซีเนี่ย ก็ประกอบไปด้วยกองหน้านะครับมีทางด้านวิโพนิกนะครับหน้าต่ำเป็นคูเปอร์ตัวลุกมีฟรังโก้กับแมตต์กริมนะครับแล้วก็มีนักเตะเกาหลีใต้อย่างออมนะครับเล่นด้านซ้ายวันนั้นดูแล้วสวอนซีเกรดผู้เล่นเป็นรองครับรวมถึงเชฟยูเนี่ยมีตัวเกรดพรีเมียร์ลีกที่เคยเล่นกันมาหลายๆทีมน่ะอยู่ในทีมเยอะนะครับดังนั้นวันนี้ครับตารางคะแนนเชฟยูก็ดูดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องของฟอร์มหลังก็ดีกว่า head to head ก็ดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้แถมได้เล่นในบ้านด้วยนะครับดังนั้นเชฟยูเนี่ยเหนือกว่าเรียกได้ว่า 0.75 มองเราไม่แพงนะครับน่าจะเบียดชนะได้ไม่ยากสกอร์ต่ำมาน่าเชียร์เพราะว่าสวอนซีนอกบ้านเล่นไม่ดียิงไม่ค่อยได้ส่วนเชฟยูเนี่ยเกมรุกก็อาจจะไม่ได้ดีมากน่าจะเบียดได้แค่ 1-0 คู่นี้ใช้สกอร์ต่ำและเชียร์ที่เชฟยูครับเชื่อว่าในบ้านเนี่ยอย่างน้อยน่าจะกดได้แล้วก็เก็บ3แต้มได้แบบหืดๆหน่อยนะครับให้เชียร์เชฟยูนะครับส่วนคู่ที่6นะครับไปดูที่เกมฟุตบอลบราซิลกันบ้างครับโคปาโดบราซิลครับหรือฟุตบอล FA คัพของบราซิลนี่แหละนะครับวันนี้มี2คู่เกมระหว่างแอตเลติโกมิเนโรครับทีมยักษ์ใหญ่เจอกับวาสโกดากาม่าครับคู่นี้เตะเวลา ตี 5:15 นะครับโดยเรียกได้ว่าตารางคะแนนไม่ต้องชี้วัดนะครับเพราะวันนี้เป็นบอลถ้วยละนะครับแล้วก็จะเล่นกัน2นัดเย่าเยือนวันนี้เนี่ยเล่นเลกแรกก่อนนะครับซึ่งถ้าดูฟอร์มเกมหลังสุดก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีทั้งคู่นะมิเนโรชนะ2แล้วก็แพ้3นัดที่แล้วเนี่ยแพ้พาเมรัส 1-2 นะครับแต่ก็เข้าใจได้ว่าพาเมรัสเป็นทีมใหญ่แล้วก็แพ้ในการไปเยือนนะครับส่วนก่อนหน้านั้นมีชนะทางด้านฟูมิเนนเซ่ได้ 2-0 แล้วก็มีชนะทางบากาติโน่ 3-0 ในบ้านเนี่ยแอตมิเนโรยังถือว่าเชื่อใจได้นะครับส่วนวาสโกดากาม่าเนี่ยหนักกว่านะครับถ้านัดหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอ2แพ้2นัดที่แล้วก็เสมอคูเซโร่แบบเกือบแพ้ 1-1 เพราะว่าโดนไล่ออกเหลือ10คนนะครับส่วนก่อนหน้านั้นก็มีแพ้พาเมรัสคาบ้าน 0-1 เพราะนั้นวาสโกช่วงนี้กำลังหัวดิ่งเลยฟอร์มตกไม่น่าเชียร์นะครับส่วนถ้าดู head to head นะครับคู่นี้เนี่ย เป็นทางด้านมิเนโรชนะ2วาสโกชนะ3ก็ head to head สูสีกันแต่วาสโกดูดีกว่านิดๆนะครับซึ่งถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เชื่อว่านักเตะไม่ได้มีเจ็บกันทั้ง2ทีมแต่ปัญหาคือมันเป็นบอลถ้วยก็ไม่รู้ว่าจะ rotation กันมากน้อยแค่ไหนนะครับดังนั้นผู้เล่นที่คาดว่าจะลงครับทางฝั่งมิเนโรเนี่ยน่าใช้ฮักเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวรุกมีเดเวอร์สัน หน้าต่ำเนี่ยเป็นทางด้านอีกอร์โกเมสนะครับกองกลางตัวรับมีฟุสโตเวล่านะครับรวมถึงกองหลังเนี่ยมีเบตายากับอลอนโซนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างวาสโกนะครับก็ประกอบไปด้วยตัวกองหน้าเนี่ยเป็นวิกัตตินะครับกองกลางมีมาติอุสคาวาโยมีทางด้านฟิลิเป้คูตินโยนะอดีตแข้งลิเวอร์พูลอดีตแข้งบาซ่าเนี่ยกลับบ้านเกิดไปอยู่กับวาสโกทีมเดิมละนะครับเพราะนั้นก็ดูแล้ววาสโกเนี่ยมีแค่คูตี้คนเดียวส่วนมิเนโรเนี่ยอยู่กันครบตำแหน่งอื่นก็แข็งแกร่งนะครับดูสภาพทีมดีกว่าแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ตามเงื่อนไขเนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังก็เป็นทางด้าน อาจจะไม่ดีพอๆกันแต่ว่ามิเนโรยังดูดีกว่านะครับ head to head ก็ค่อนข้างสูสีให้เชียร์เจ้าบ้านก่อนครับตามเรียกได้ว่าอุปนิสัยของบอลบราซิลเลยเล่น2นัดเย่าเยือนทีมเยือนก็คงต้องไปเน้นกันในบ้านนะครับมาเยือนทางด้านมิเนโรก่อนก็คงไม่อยากแพ้สำหรับทีมอย่างวาสโกให้เชียร์ทางด้านแอดมิเนโรครับเหนือกว่า 0.75 น่าจะเบียดชนะได้และน่าจะยิงกันน้อยเล่นกันระวังด้วยเพราะว่าตามนิสัยบอลบราซิลอ่ะเรียกได้ว่าเน้นแต่ play safe นะครับก็เลยจะยิงกันน้อยให้เชียร์แอดมิเนโรครับชื่อว่าเจ้าบ้านมิเนโรเบียด 1-0 และสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ที่7ครับยังอยู่ที่บอลถ้วยบราซิลนั่นแหละนะครับแต่เป็นเกมอีกหนึ่งคู่ระหว่างทางด้านฟลาเมงโกเจอกับโครินเทียนนะครับนี่เป็นบอลตามควายนะใครพลาดช่วงดึกก็มาแก้กันต่อในช่วงเช้านะครับเตะเวลา 7:45 7 โมงเช้าบ้านเราซึ่ง ก็เป็นทีมใหญ่ทั้งคู่นะฟลาเมงโก้กับโครินเทียนนะแต่ว่าฟลาเมงโก้นักเตะเนี่ยสภาพทีมยังดีส่วนโครินเทียนเนี่ยเหมือนขายนักเตะกินไปหมดแล้วแล้วก็เหลือแต่ชื่อทีมนะครับซึ่ง ถ้าว่ากันในเรื่องของตารางเนี่ยไม่ต้องวัดเพราะวันนี้เป็นบอลถ้วยครับรอบ semi-final วันนี้เล่นเลกแรกนะครับเพราะนั้นฟลาเมงโก้ต้องเน้นชนะก่อนเพื่อจะไปเล่นเลก2ได้ง่ายๆถ้ามาดูฟอร์มเกมหลังสุดฟลาเมงโก้เนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับถือว่าฟอร์มไม่ดีมากนะที่แล้วชนะทางพาราเนนเซ่ได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับแพ้ส่วนโครินเทียนฟอร์มดีกว่านะครับชนะมา3เกมแล้วก็แพ้2นะครับนัดที่แล้วเนี่ยแพ้ทางด้านซาเปาโลแต่ก็แพ้แค่ 1-3 นะครับก่อนหน้านั้นมีชนะทีมอย่างฟอร์ตาเลซ่าได้ 3-0 โครินเทียนเนี่ยถ้าในบ้านเนี่ยลุ้นได้แต่การเล่นเป็นทีมเยือนถือว่ายังค่อนข้างเหนื่อยนะครับซึ่งถ้าคู่นี้มาดู head to head นะครับเจอกัน5ครั้งหลังเนี่ยฟลาเมงโกชนะ2โครินเทียนชนะ2ก็เสมอกัน1เพราะใน head to head เนี่ยเท่ากันเลยแต่ว่าสิ่งที่ head to head บอกคือบอลคู่นี้เนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยบ้านโครินเทียนโครินเทียนชนะ 2-1 ส่วนบ้านฟลาเมงโกฟลาเมงโกชนะ 2-0 เพราะนั้นใครเล่นในบ้านเนี่ยได้เปรียบเยอะนะครับนี่คือสิ่งที่ head to head บอกดังนั้นพอมาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะจัดเต็มลงด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าทีมใหญ่เจอกันฟลาเมงโกเนี่ยประกอบไปด้วยกองหน้าเนี่ยเป็นทางด้านกาเบรียลบาโบซ่าครับหรือกาบิโกแนวรุกด้านขวาเป็นมาทูสกอนคาเวสกองกลางเป็นเอเด็กปูก้าอดีตนักเตะฟิออนะครับแล้วก็มีแกซันแนวรับนิดาวิดลุยนะครับอดีตแข้งอาร์เซนอลส่วนทางฝั่งโครินเทียนครับประกอบไปด้วยตัวกองหน้าเนี่ยเป็นอังเคลโรเมโรนะครับตัวรุก มีอีกคนหนึ่งเป็นยูริอัลเบโตกองกลางเนี่ยอย่างทางด้านเบโนไบดอนนะครับแล้วก็ปีกซ้ายยังเป็นกาโร่นะครับส่วนอังเดรามาโยติดโทษแบนวันที่แล้วโดนแดงนะครับเพราะนั้นคุณภาพทีมเนี่ยยังอยู่ที่ฟลาเมงโก้นะครับแล้วก็วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าเชื่อว่าวันนี้น่าจะเบียดได้จากการที่ต้องเน้นเพราะว่าในลีกอาจจะลุ้นยากนะครับน่าจะเบียดชนะได้1ประตูคู่นี้เหนือทางด้านฟลาเมงโก้เหนือกว่า 0.75 เชียร์ฟลาเมงโก้ครับเชื่อว่าเจ้าถิ่นเบียดชนะได้ 1-0 ขึ้นไปและสกอร์ต่ำเพราะว่าน่าจะเล่นกันระมัดระวังก่อนแล้วไปลุ้นต่อในเลกที่2นะครับคู่นี้สกอร์ต่ำและเชียร์ฟลาเมงโก้นะครับอันนี้คือในทาง7คู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบช่องเราเนี่ยถือว่าผมมั่นใจว่าความแม่นเนี่ยอันดับต้นๆใน YouTube เลยนะครับเพราะนั้นใครมีเพื่อนก็ช่วยบอกต่อให้มาช่วยกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าถ้ามันยังไม่พอใจเนี่ยอยากได้มากกว่า7คู่ไปมัดรวมมาไปผสมหรือว่าลุ้นรับของรางวัลหรือว่า เรียกได้ว่าตัวเลขเยอะๆ5 6หลัก7หลักเนี่ยก็สามารถไปรับที่เด็ดแบบ VIP เพิ่มได้นะครับในนั้นเนี่ยมีแจก VIP แตกตลอดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีแจกของรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมด้วยคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ เข้ากลุ่มกันไปเลยเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเอาส่วน7คู่วันนี้ครับก็ย้ำอีกทีนะครับ บอลแชมเปี้ยนลีก4คู่ครับลิเวอร์พูลเจอโบโลญญาเชียร์ลิเวอร์พูลครับเชื่อว่าขออภัยให้เชียร์โบโลญญานะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเบียดชนะได้แค่ 2-1 เงื่อนไขมันต้องยิง2ขึ้นไปเชื่อว่าน่าจะไม่ง่ายนะครับเพราะเกมรับโบโลญญาดีให้เชียร์โบโลญญาและสกอร์สูงนะครับส่วนคู่2ครับวิลล่าเจอบาเยิร์นให้เชียร์บาเยิร์นได้เลยครับเชื่อว่าบาเยิร์นบุกชนะวิลล่าได้ 3-1 คุณภาพนักเตะดีกว่าและสกอร์สูงยิงกันเยอะนะครับคู่ที่3ครับลีลเจอกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้มาดริดเหนือกว่า1ช่วงตัวให้เชียร์มาดริดครับฟันธงมาดริดชนะ 2-0 แล้วสกอร์ต่ำคู่4ครับเบนฟิก้าเจอแอตเลติโก้ครับทางด้าน แอตเลติโกเหนือกว่า 0.25 ให้เชียร์เบนฟิก้าครับเชื่อว่าเบนฟิก้าน่าจะเสมอ 1-1 และสกอร์ต่ำนะครับคู่ที่ 5 ครับบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับเชฟยูเจอสวอนซีครับคู่นี้ให้เชียร์เชฟยูครับเชื่อว่าน่าจะเบียด 1-0 แล้วสกอร์ต่ำคู่ที่ 6 ครับบอลถ้วยบราซิลครับแอตมิเนโรเจอวาสโกดากาม่าให้เชียร์แอตมิเนโรและเชื่อว่าน่าจะเบียดได้แค่ 1-0 สกอร์ต่ำนะครับคู่ที่ 7 ครับฟลาเมงโกเจอโครินเทียนให้เชียร์ฟลาเมงโกครับเชื่อฟลาเมงโกชนะ 1-0 และสกอร์ต่ำนะครับนี่คือแนวทาง 7 คู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ถ้ายังไม่พอก็เข้ากลุ่มไปได้รวมถึงสามารถพูดคุยคอมเมนต์ให้กำลังใจข้างล่างได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ